เย้ สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินคนสวยอีกแล้วในคลิปนี้ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ตำบลท่าพุทราอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ นี่เป็นผู้ร่วมชะตากรรมของเรา ตอนนี้เราอยู่บนรถสปอร์ตเปิดประทุน <laughs> รถสปอร์ตกี่ล้อ3ล้อใช่ไหม3
ไม่สี่
4 4ก็4ป่ะอ๋อรถสปอร์ต4ล้อ <laughs> รถต๊อกแบบนี้ค่ะ มีหลังคาแต่ว่าตอนนี้แดดจะจ้านิดนึงเพราะว่าเรานั่งอยู่ตรงที่มันมีแดด
อุ้ยสวน
ปั๊บเจอสวนสละ วันนี้นะคะเราพามาเที่ยวแบบ เรียกว่าไงดีอะ จะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะท่องเที่ยวชุมชนนะท่องเที่ยวโดยชุมชนเนาะโดยชุมชนส่งโดยชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยชุมชนตำบลท่าพุทราเป็นผู้จัดอ่ะต้องบอกอย่างนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่ไหนกันบ้าง รอติดตามชมนะคะ ว้าว
อย่ากินเยอะนะคะ อย่ากิน
นะครับทำไมถึงบอกว่าต้องเป็นเกษตรผู้ไฟแรง ทุกอย่างนะครับ ที่นี่เกิดขึ้นได้เพราะคนนี้นะครับกระบวนการทำชาเกสรกล้วยไข่ชาปีกล้วยไข่ก็คนนี้เป็นคนที่คิดให้ชุมชนนะครับเรามาทำต่อยอดกัน แม้แต่กายศาสตร์พอดีคำ ก็เป็นความคิดของท่านเกษตร เพราะว่าเราเคยเห็นแต่กายศาสตร์ที่เป็น
ไข่กอดกล้วยไหวกล้วยไข่จะหวานหอม
เราต้องกินกล้วยไข่ก่อนนะคะ
กินพร้อมกันได้ไหม
แล้วก็กินกายศาสตร์ตาม
พอได้สิ
กินพร้อมกันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นเบาหวาน
นี้นะครับเราคงจะใช้จำลองวัฒนธรรมของเราเนี่ยนะครับที่ผู้นำเรียนหรือท่านรองผู้ว่า ว่าที่นี่ก็คือ
2 กิโลร้อยถ้าอยากได้ลูกยังไงเดี๋ยวเอาตะกร้อมาซอยข้างบนให้
ข้างหน้าค่ะการตกผลิตได้สวอตไปค่ะ อันนี้เราก็คิดไม่ถึงเราก็ช่างตะกร้าไม่ชะลอไม้ไผ่
ฉลอมเราล่ะ
ชะลอไม้ไผ่แล้วก็เขาก็ไปทางนั้นแล้วเขาจะใช่ใช่ใช่คือเขาไม่กะหรอกกิโลอ่ะแต่เขากะว่าเขาพอใจใน
ได้เลยเหรอ ค่ะแล้วก็ที่นี่นะคะ ไม่เพียงแต่มะยงชิดเท่านั้นเขายังปลูกมังคุดไว้ด้วย คิดดูสิ เนี่ยผลไม้เขาแทบไม่ต้องหาซื้ออะไรเลยนะ เพื่อนๆเพราะว่าเขามีครบเกือบหมดเลยอะ